ด้วยธุรกิจที่เราทำอยู่เนี่ยมันต้องใช้ร่างกาย จะมีปวดขาบ้าง ปวดตัวบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็ตามอายุของคนที่มีอายุมากขึ้น บางครั้งลูกน้องไม่อยู่ เราก็ต้องทำงานเอง ก็บางทียกแบตก็อาจจะมีเสียวแป๊บขึ้นมา ไปหาหมอมาแล้ว หมอก็ดีขึ้นพักนึง ก็ไม่หายขาด คุณหมอผมปวดขา คุณหมอก็ให้ยามาทาน ทานปุ๊บใหม่ๆก็โอเค พอทุเลา พอสัก 3-4 วันก็เป็นเหมือนเดิม ก็ไม่ดีขึ้น ก็คือเหมือนกับว่าไปลองมาหลายหลายหมอแล้วไปนวดก็แล้ว ไปทำอะไรก็แล้ว ก็ไม่ดีขึ้น
เคย
ดีขึ้นในระยะต้นๆ
ต้นเคยปวดแบบหนักๆคือส่วนใหญ่ตรงไหนของร่างกายหนักๆเลยปวด
ครับ ส่วนมากก็จะปวดเข่าครับ ปวดเข่าเนี่ย ลุกไม่ได้เลย ตื่นเช้ามาเนี่ยลุกไม่ได้ เพราะว่ามันจะเกร็ง แล้วก็ต้องนั่งสักพักสักระยะหนึ่งก่อน แล้วก็ พอเราปรับสภาพร่างกายก็ถึงจะเดินได้
นะครับผมแล้วปัจจุบันนี้ได้ใช้น้ำมันทายะเข้าไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีนะครับ อันดับที่หนึ่งก่อนเลย นวดแล้ว สุขภาพดีก็คือ ร่างกาย ดีขึ้น ไม่ปวดไม่อะไร แล้วก็การนอนก็ดีขึ้น เพราะว่า เวลาเรานวดของตอนกลางคืนเนี่ยเราก็พักผ่อนตื่นเช้ามาเราขาเราก็ไม่เป็นอะไรก็ดี
คือเราหลับดีขึ้น
หลับสบายครับ มันเหมือนกับเป็น น้ำยาอโรมาเงี้ยครับ เรานวดแล้วเราอยู่ห้องแอร์มันก็จะกลิ่นหอมครับ
อ๋อนะครับสุดท้ายนี้ก็ให้ฝากคนที่มีอาการปวดอาการเจ็บให้มาใช้น้ำมันทายะครับ
ครับ ก็ น้ำยาตัวนี้นะครับ เป็นน้ำมันที่ดี ผมใช้มาแล้ว น่าจะไม่ต่ำกว่า5 ขวด ผมใช้อย่างต่อเนื่อง ดีจริงครับ อันนี้ผมรับประกัน ดีแน่นอนครับ
ป้าบัวทำงานที่นี่มานานหรือยังครับ
7 ปีแล้วค่ะ
7 ปีทำงานเป็นอะไรครับที่นี่
เป็นแม่บ้านค่ะ กวาดบ้านถูบ้าน ทุกสิ่งทุกอย่างคือทำหมด
ป้าบัวคนเดียวเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ดูแลตึกที่นี่
สามสองสามคูหานี่ค่ะ
สามคูหาเลย
จ้ะ
ครับแล้วโอ้ทำงานแบบนี้แล้วมีอาการปวดอะไรบ้างไหมครับ
ปวดเข่าปวดข้อตามข้อตามเข่าอะค่ะ ตอนแรกก็ไปซื้อยาคลายเส้นมาทาน มันก็ไม่หายค่ะ ก็ไปนวดก็ไม่หาย ป้าบัว นวดเลยเนี่ย เชื่อผมธันวาเขาพูดนะ ป้าบัวก็เลยเอามาทามานวดเขาก็นวดให้ป้าบัวทา มันดีขึ้นแต่ก่อนโอ้โหทรมานมากนะโหนรถเมล์เนี่ย เวลาลงก็ต้องค่อยอย่างนี้เลย มันปวดมันยกไม่ขึ้น เวลาจะโหนรถเมล์ ขึ้นตึกเนาะที่เขา5 ชั้นน่ะขึ้นลงขึ้นลงซักผ้าแต่ก่อนซักนั่งซักผ้าไม่ได้มีเครื่องปั่น ที่มาตอนที่เขามานวดใหม่ๆคนก็มานวดเยอะ โอ้ป้าบัวน่ะจากน้ำหนัก60เหลือ55น่ะขึ้นลงขึ้นลง ลองช้ำนี่ปวดพอนั้นน้องๆก็นวดให้ใช้ทายะ แล้วมานอนโดมด้วยโอ้ทีนี้
กี่วันดีขึ้น
สบาย มันก็ไปเรื่อยๆเนาะมันไม่ได้แบบเขาเรียกอะไรมันก็ไปเรื่อยๆผลสุดท้ายมันหายแบบไม่รู้ตัว ใครไม่เชื่อก็ลองดูถ้าไม่ลองไม่รู้ใช่ไหม ถ้าใช้แล้วดีถ้าซื้อเยอะมันก็จะถูกซื้อน้อยมันก็จะแพงก็เลยบอกเขาอย่างนี้เขาก็ พอคนที่เขาเคยใช้เขาก็จะมาใช้ลูกค้าบอกว่าไหนฉันใช้ไม่เห็นดีพอไปใช้แป๊บเดียวมันจะไม่ดีได้มันจะดีได้ไงใช้เพิ่งหยดเดียวนะมันต้องใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันถึงจะดี ถ้าพูดถึงดีทายะเขาดีมาก
ผมณพวงเชิญยิ้มครับจากจำรวจหน้าม่านหรือก่อนบ่ายคลายเครียดณพวงเนี่ยเป็นแบบว่าเป็นศิลปินที่ใช้แรงงาน แบบว่าขนาดเป็นหัวหน้าคณะลิเกยังเป็นพระเอกลิเกจับกังเลยอ่ะคือเราทำงานมาตั้งแต่เด็กฮะใช้ร่างกายมาเยอะมากพออายุสูงๆเข้าโอ้โหมันปวดนู่นปวดนี่ ปวดแบบทรมานนะครับนอนหลับต้องปล่อยให้หลับไปให้เผลอหลับไปแล้วตื่นขึ้นมาก็ปวดใหม่ไอ้ที่มันปวดมากๆคือเอวฮะเอวเขาเรียกบ้านผมเรียกตะเบ็ดเหน็บพอมันปวดแบบปวดมากๆแล้วมันก็ล้าวลงมาขาเลยอ่ะคือไม่รู้จะทำยังไงอ่ะคือ ปวดแล้วก็มันปวดทุกเวลาบางทีแต่บางทีมันก็เบาๆลง เดี๋ยวมันก็กลับมาปวดอีกมันไม่หายเลยไง เขาแนะนำมานะเขาบอกว่าพอเราทาปุ๊บมันจะรู้สึกเย็นใช้เวลาสัก 2-3 วันน่ะมันก็ค่อยเบาขึ้นเบาขึ้นเบาขึ้น นี่ผมสังเกตดูว่ามันหายไปเลยอ่ะจ้ะ รู้สึกสบายใจ แหมรุ่นน้าพวงอ่ะยังไงก็เป็นกันทุกคนไม่เป็นตรงเอวเหมือนน้าพวงก็ต้องเป็นที่อื่น ที่คอที่ไหนก็ตามทีนะยังไงก็อย่าปล่อยให้เป็นนะครับป้องกันไว้ก่อนเนาะถ้าเป็นแล้วมันทรมานมันหายยากพวกเนี้ยอย่าให้ถึงก็ต้องผ่าตัดเลยเนาะป้องกันไว้ก่อนนะรุ่นเราเนี่ยมันเป็นง่ายนะผมก็อยากจะแนะนำเนาะทายะ รุ่นน้าพวงนี่เป็นกันหมดอะนะลองเอาไปใช้ดูนะ รับรองได้ผล